การเผยแพร่พุทธศาสนานี่ก็คือการปฏิบัติตัวเองนั่นเอง ปฏิบัติตัวเองให้ มีศีล มีธรรมประจำใจ เป็นความเป็นผู้สงบระงับ การที่เราเป็นคนมีความสงบระงับนั่นแหละ ไม่แสดงอาการขึ้นลงจนเกินไป เท่ากับเราเผยแพร่พุทธศาสนาให้เจริญ เป็นตัวแบบอย่างที่ดี ถ้าข้าราชการพ่อบ้านแม่เรือนเป็นคนรู้จักธรรมะเป็นคนรู้จักสงบก็เท่าประกาศศาสนาว่าศาสนาพุทธนี้ผู้ใดได้ปฏิบัติแล้วผู้นั้นจะเข้าถึงความดับทุกข์ สงบสุขได้อย่างแท้จริง ไม่เชื่อท่านลองมาปฏิบัติดู แล้วท่านก็จะพบความสุขอันแท้จริง พวกเราได้ปฏิบัติตามแล้ว ก็ได้รับความสุขสงบถือไม่มากแต่เราก็เชื่อว่าเป็นความสุขสงบที่เกิดกับชีวิตจิตใจของเราอย่างไม่ต้องสงสัย อันนี้เริ่มต้นจากการประกาศศีลธรรม ศาสนาด้วยอาการสงบ ให้กับทุกคนได้เห็นได้รู้ได้ปฏิบัติตาม วันนี้อาตมาก็มีโอกาสได้มา บรรยายก็อยากจะ ปรารภ ซึ่งเรื่องการทำใจของพวกเรา ทำอย่างไรที่ทำ จะให้ใจของเราเนี่ย มีความเข้าใจในธรรมะ ได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งเราก็ได้ปฏิบัติกันมาแล้วก็อยากจะรู้ ให้ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย ภาวะทางด้านจิตใจ เราจะมองรูปของกรรมฐานได้สองใน ในหนึ่งเริ่มต้นด้วยการจากภาวนาสมถะ ภาวนาให้ใจนั้นหยุดคิดหยุดนึก ด้วยอารมณ์สมถะเบื้องต้นคือภาวนาอะไรก็ได้ พุทโธก็ดีหนอก็ดีสัมมาอรหังก็ดี รูปนามก็ดีหรือพิจารณา กรรมฐานทั้ง40ก็ดี ซึ่งเราจะรวมไว้ที่ใจของเราด้วยการน้อมมาปฏิบัติ ด้วยหาทางสงบให้กับใจเราก่อน เพราะคนเราถ้าใจยังไม่สงบยังรู้อะไรไม่ได้ ถึงเราจะอ่านพระไตรปิฎกจบ ก็ยังรู้ไม่ได้ ยังรู้เรื่องธรรมะ อันลึกซึ้งละเอียดอ่อนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ เราต้องฝึกจิตของเรา ให้มีสมาธิก่อน สมาธิขั้นนี้ก็คือขั้นปฐมฌานหรือ อุปจารสมาธิ ทำใจของเราให้ข้ามนิวรณ์คือความ ง่วงเหงาหานอนหดหู่ท้อถอยก่อน คือเปลี่ยนจากอารมณ์เดิมก่อน เกิดมานี่เราเอานิวรณ์มาด้วยเอาเราความรักความชังมามาก เราเกิดมาตั้งแต่เล็กก็มีความรักความชังมาตั้งแต่ดวงเดิมเลย จิตดวงเดิมนี่มันเป็นจิตพยาบาทจิตอกุศล จิตมีความโลภโกรธหลงมีความรักความชังมั่ง มาตั้งแต่ปุเรตชาติ ซึ่งเกาะกิน อยู่ในห้วงลึกของอารมณ์เรียกว่าอนุสัยกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานจิตของทุกคน ซึ่งเป็นทำให้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ทำให้เป็นเครื่องเศร้าหมองใจ แต่ตอนนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็มาลงมือปฏิบัติ กำจัดนิวรณ์ และธรรมอันนี้ให้หมดไป บางคนไปอยู่วัด3 วันหรือบางคนภาวนาที่บ้าน3 วัน มันจะมีความปวดความเมื่อย ความง่วงเหงาหอนอน อารมณ์อะไรๆมันก็มาลุมอยู่ที่ความรู้สึกทั้งหมด เหมือนก็จะไม่ให้เราทำความดีเลยสักอย่างเดียว เขาเรียกว่ากิเลสมาร ขันธมารมันมากุ้มลุมใจของเรา ให้หยุดการทำความดีอย่าทำต่อไปเลยเราคงไม่มีบุญวาสนา จะทำสมาธิเกิดได้แน่ ทำแล้วเกิดความง่วงอย่างมาก ทำแล้วเกิดความปวดเมื่อยอย่างมาก ทำแล้วคิดอย่างมาก <coughs> เมื่อเป็นอย่างนี้เราอย่าได้ท้อถอยทำต่อไป เจริญสติเจริญสมาธิเจริญสติปัฏฐานให้มากขึ้นทำความเพียรให้หนักขึ้น อย่านึกว่าสิ่งนี้มันจะอยู่กับเราต่อไป เมื่อเราทำความเพียรมากๆขึ้นแล้ว จิตก็บรรลุได้ บรรลุหลุดพ้นจากนิวรณ์ห้านี้ได้ไม่สามารถจะสกัดกั้น ความดีของเราได้ เมื่อจิตของเราสงบเราก็เริ่มรู้เลย เริ่มรู้จิตเริ่มรู้ใจ รู้จากความสงบ ความไม่สงบมีอยู่เรารู้แล้วล่ะความสงบมีอยู่เราก็รู้ขึ้นมาอีก เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ มีปัญญา รู้แล้วว่าเราจะต้องทำความเพียรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป รู้ว่าในใจของเราเนี่ยมีโอกาส ที่จะประพฤติปฏิบัติจะไม่เป็นทาสของอารมณ์ต่อไป สามารถที่จะยกจิตยกใจของเราให้เข้า สู่ธรรมะ ของพระอริยเจ้าได้ อันนี้เรียกว่าสมถภาวนา ยังจิตตนเองให้ดับจากอารมณ์ชั่วร้าย จากอดีตจากอนาคต กำจัดความเศร้าหมองใจของเราได้จิตเราก็ผ่องใสเบิกบานเรียกว่าจิตประภัสสรได้ จิตว่างก็คือว่ามีสติ จนมั่นคงจึงเกิดอารมณ์ สมาธิ เมื่อละปีติสุขแล้วจิตก็เป็นเอกัคคตา แล้วเราก็พิจารณาอารมณ์ของเราอย่างนี้ เมื่อพิจารณาไปไปแล้วก็เกิดปัญญาได้เรียกว่า สมถภาวนา วิปัสสนาภาวนาหมายถึงว่าเราได้พิจารณา รู้เห็นจิตของเรา รู้อารมณ์ของเราที่จะเกิดขึ้นมากระทบ ในใจของเรา จิตคนเราถ้ามีสติควบคุมแล้วมันก็จะรู้อะไรดีขึ้น เห็นอะไรดีขึ้นทราบเรื่องราวอะไรมากขึ้น แต่ถ้าเราขาดสติแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะคนเราสติอ่อนแล้ว ก็ตกอยู่ในท่าของความคิด คิดไม่หยุด คิดไม่วางคิดไม่เว้น ก็เรียกว่ามันเป็นสมุทัยทำให้เกิดทุกข์กษัตริย์ขึ้นมา ไม่เป็นมรรคสัจ ทีนี้พอเรารู้จิตของเรามันก็เป็นมรรคสัจอริยสัจ อริยเจ้าเฝ้าดูตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปมองดูจิตตัวเองออก ก็พิจารณารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความดับทุกข์ก็เกิดขึ้นในใจของเรา คลายกังวลได้หมด ความห่วงหน้าพะวงหลัง ที่เราเคยทำใจไม่ได้มันก็มีทางทำใจได้ขึ้นมา ที่เราเคยตัดใจอะไรไม่ได้มันก็ตัดใจได้ขึ้น ไอ้ความรักความชังที่มัน มีอยู่มากในใจเรามันก็เบาบางละลายหายไป เรียกว่ากิเลสเบาบาง ทุกข์ก็เบาบาง กิเลสหนาแน่นทุกข์ก็หนาแน่น ที่ทุกข์หนาแน่นเพราะเรามีอวิชชาไม่รู้ตัว ไม่ได้พิจารณาตัวเอง ครูบาอาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรหรอก การปฏิบัติคือ พยายามพิจารณาความจริง จริงในสองอย่างนี้ก็ จริงในสองอย่างก็คือสัจจะ กายกับใจ กายมีหน้าที่ที่เราจะ ปฏิบัติของเขาอยู่คือกินเดินนั่งนอนให้เขา เขามีทุกข์อยู่ตลอดเวลาแต่ท่านบอกว่าถ้าจะทำให้เกิดปัญญาท่านบอก เอาจิตนั่นแหละมาดูกาย มาดูว่ามันทุกข์ของมันอยู่ตลอดเวลามันเสื่อมของมันตลอดเวลา เมื่อเอาจิตแยกออกจากกายได้แล้วเราก็เกิดปัญญา รักชังก็ตัดได้มาก คนเราถ้ารักชังตัดไม่ได้ก็คือการไม่ได้ดูกายตัวเอง มันก็หลงผูกพัน จนถอนตัวไม่ออก ธรรมะที่ควรจะได้เราก็ไม่เอาแต่บอกให้มองกายของเราเนี่ย ไปตามสภาวะความจริง คือให้มองมันไปตามความจริงว่ามีอะไร ให้แยกสัดแยกส่วนของมันไปตามความจริงว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แปรปรวนไปได้อย่างไร ท่านบอกงั้นให้ตัดแขนตัดขาตัดคอตัดตีนตัดมือ แยกอวัยวะน้อยใหญ่เนี่ยออกไปแล้วท่านบอกว่ามันจะฉลาด พอเราพิจารณากายอย่างนี้แล้วมันก็เริ่มรู้เท่าทันว่า ถ้ามันเอาออกเป็นสัดเป็นส่วนแล้วมันก็ ไม่น่าจะไปรักไปหลงมันมากเกินไป แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้พิจารณากายของเราเลยเนี่ยไม่ได้แยกสัตว์แยกส่วนเลย เราก็หลงเรา หลงเราแล้วก็หลงเขา ท่านบอกว่าหลงเราหลงเขานี่ทุกข์มาก ทุกข์จนไม่สามารถจะแกะออกจากใจได้ มันเป็นเครื่องผูกพันลอยลัด ไม่ให้ใจของเรานี่ว่างเลยธรรมะก็เกิดขึ้นไม่ได้ ปัญญาก็ไม่ฉลาดเพราะเราติดกาย ท่านบอกว่าปุถุชน ปุถุชนผู้หนาแน่นด้วยกิเลสคือการว่าพิจารณากายตัวเองไม่เป็น เราไปเอาธรรมะขั้นสูงคือขั้นต้นๆเราพิจารณาไม่เป็นท่านบอกว่าโสดาบันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะไม่สามารถจะแยกกายออก เมื่อแยกกายไม่ออกจิตก็แยกไม่ออก จิตมันก็มีอุปาทานยึดถือตัวตนเราเขา นี่เสียงของเรานั่นเสียงของเขา นี่รูปของเรานั่นรูปของเขานี่ผมขนเล็บฟันหนังของเรา นั่นผมขนเล็บฟันหนังของเขา นี่เนื้อเส้นเอ็นของเรานั่นเนื้อเส้นเอ็นของเขา พอเราแยกได้แล้วนี่เราจะรู้เลยว่า นี่มันเป็นธรรมะ เราต้องอาศัยธรรมะ เราพิจารณาธรรมะอาศัยธรรมะเป็นเครื่องอยู่ เราก็เพลิดเพลินในการพิจารณาเห็นว่ากายคนเราเนี่ย เกิดมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกสภาวะ ต้องมีแก่มีเจ็บมีตาย และเราจะมัว พยุงบำรุงมันซะจน ลืมการพิจารณาเนี่ย เราก็ไม่ได้ธรรมะ ถ้ารักไม่หลงเนี่ยก็บอกให้พิจารณากายตัวเอง แต่ถ้ารักแล้วหลงรักแล้วผูกพันท่านบอกว่าลืมกาย ลืมกายก็ลืมเจ็บลืมแก่ลืมตายนั่นเองไม่ได้มองพิจารณาอย่างนี้ เราก็ต้องหัดพิจารณาว่าอะไรอะไรมันเสื่อมไปทุกวัน พอเราเห็นทุกข์เนี่ย มันก็อยากจะปฏิบัติดี อยากจะทำบุญทำกุศลเพื่อดับทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ได้พิจารณานี่เราก็มัวเมา หลงกายนี่เป็นของเราตลอดไปอยากให้มันเป็นอยู่อย่างนี้ อยากมาเกิดเป็นอย่างนี้อยากเป็นอยู่อย่างนี้เราก็ ไม่ฉลาดสักที แต่ว่าธรรมของพระยาเจ้าเนี่ยอาศัยได้พิจารณาเห็นความจริง ได้แยกกายออกจากกายตัวเองได้ เอาความรู้สึกพิจารณา ให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเห็นความจริง มันก็เบาบางได้อุปาทานมันก็น้อยลง แล้วก็ได้แยกจิตจากกายอีกแยกจิตก็คือการ ส่วนหนึ่งคือกายส่วนหนึ่งคือจิต จิตได้มีหน้าที่รับรู้มีหน้าที่ปรุงแต่ง คิดไปได้ใกล้คิดไปได้ไกลคิดทั้งเก่าทั้งใหม่ ที่สร้างสรรค์ทุกต่างๆขึ้นมาเนี่ยที่มายึดถือทุกอย่างเนี่ย มาจากใจมาจากจิต เราก็พิจารณาเห็นว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีตัวไม่มีตนจริงๆ แต่เวลามันเกิดขึ้นแล้วมันสร้างอารมณ์รุนแรงมากรักก็รักมากโกรธก็โกรธมากเกลียดก็เกลียดมากมันอยากได้อะไรมันต้องเอาให้ได้ดังใจถ้ามันเสียอะไรไปมันเสียใจไปด้วยกินไม่ได้นอนไม่หลับ เอ๊ะทำไมมันมีอิทธิพลเหนือจิตเหนือใจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็รู้จักเหตุมันแล้วมันทำไมมันจึงเป็นทุกข์มากอย่างนี้ เราหาเหตุที่เกิดเลย พอเราฝึกสมาธิแล้วเราก็จับเหตุอันนี้ได้ เผลอตัวที่ใดมันปรุงแต่งทุกที เดินเผลอตัวมันปรุงแต่งนั่งเผลอตัวมันปรุงแต่งกินคิดนึก มันปรุงแต่งอยู่เรื่อยอ๋อเพราะพวกคนเราในที่มีทุกข์เพราะขาดสติ ไม่เคยฝึกอบรมกรรมฐาน ความทุกข์จึงครองใจเราอยู่เสมอไป ความรักความชังมันจึงทำให้เราปวดใจอยู่เสมอไป ทำให้เราต้อง เล่าร้อนไม่เกิดความสุขสงบ อันนี้เราก็ต้องพิจารณาให้เห็นทุกข์ในทุกขสัจนี้ให้ได้ ทุกข์ในสังขารอย่างใด ทุกข์ในร่างกายอย่างใด เมื่อเห็นทุกข์ตามสภาวะความจริงแล้วเราก็จะเป็นผู้มีความสุข